ห้องหนึ่ง นี่มันค่ายกลวิถีช่องว่างแปดทิศ ไป เอาละ กงไถ่ เจ้าลนหาที่ตาย หากข้าอยู่ตรงนี้จะไม่มีใครตายทั้งนั้น ขอบคุณราชาปีศาจ ไม่คิดว่าผู้อาวุโสตำหนักเทพดาราจะลงมือฆ่าข้า แต่กลับมีราชาปีศาจมาปกป้องเอาไว้ แย่แล้ว หยางไคหายตัวไป ผู้อาวุโสแห่งตำหนักเทพดาราเป็นคนสร้างค่ายกลนี้ เกรงว่าหยางไคเขาจะไปอยู่ที่อื่น หากว่าต้องการทำลายค่ายกลนี้คงจะต้องใช้เวลากว่า10 วันเป็นอย่างน้อย10 วัน เสี่ยวหยาง นั่นเป็นคนที่โชคดีอยู่เสมอ ผู้อาวุโสกงลงมือทำลายค่ายกลเถอะ พวกเราก็จะช่วยอีกแรง เข้าใจแล้ว รอบข้างเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง ไม่เคยมีใครสามารถตรวจจับข้าได้ เขาค่อนข้างมีฝีมือ หยางไค สหายหยาง ข้าฐานจวินเฮ่า เจ้าหมาแก่ เจ้าปีศาจกล่าวให้มันดีหน่อย สหายน้อย นี่ ผู้นี้คงโกรธมากข้าเข้าใจ แต่เจ้าบังคับให้ข้าต้องทำเช่นนี้ หวังว่าเจ้าจะอภัยให้แก่ข้า ก่อนหน้านั้นสหายหยางช่วยคืนป้ายเกราะมังกรให้กับเจ้าของเดิมก่อนดีไหม ไม่เป็น มันเป็นของข้า ข้าให้สิ่งที่เจ้าต้องการส่วนเจ้าก็ส่งนางคืนมาแก่ข้าตกลงไหม สถานการณ์เช่นนี้ ข้าเกรงว่าสหายน้อยจะไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับข้านะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีสิทธิ์ เจ้าคิดผิดแล้ว ศิษย์ข้าแสดงให้เขาดูทีว่าสิว่าเขามีสิทธิ์มาต่อรองข้าหรือไม่ ขอรับ เจ้าปีศาจ ข้าได้ยินมาว่าแม่นางอสูรผู้นี้เป็นแม่ยายของเจ้างั้นหรือ หากเจ้าทำอะไรนางแม้แต่นิดเดียวเจ้าตาย ข้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฮวาชิงซือเปิดเผยเรื่องของข้ามากน้อยเพียงใด ไม่ต้องกังวลไป นางงดงามเช่นนี้ ข้าจะไปทำร้ายลงได้อย่างไร เจ้ากล้า สหายหยางน่าทึ่งจริงๆ เหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำไป หากข้าปล่อยให้เขาก้าวข้ามไปถึงเขตแดนจักรพรรดิเทวะขั้นที่สาม คงมีแต่ท่านจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่รับมือเขาได้ ที่เจ้ารู้เรื่องของข้ามันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ปล่อยนางมาซะ มิเช่นนั้นข้าจะตัดหัวเจ้ามาเป็นที่รองฉี่ของข้า น้อย เจ้าปีศาจ ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นถึงความบ้าของข้า ข้าขอสำรวจความลับที่อยู่ภายในร่างกายของเจ้าได้หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ร่างกายนี้มันงดงามยิ่งนัก หากเจ้าขยับแม้แต่นิดเดียวอีกครั้ง เจ้าจะไม่ได้สิ่งที่เจ้าต้องการอีกต่อไป อะ ตราบใดที่เจ้ามอบป้ายเกราะมังกรให้กับข้า ทุกอย่างสามารถต่อรองได้ สหายหยาง อย่าได้ใจร้อนไป ผู้กระทำการใหญ่มิใส่ใจเรื่องเล็กน้อยหรอกนะ จดจำเอาไว้ ปล่อยนาง ไม่ต้องรีบ เจ้าหมาแก่ ไม่คิดจะรักษาคำกล่าวงั้นสินะ ข้าอยากจะขออะไรกับสหายน้อยเสียหน่อย ตราบใดที่ความปรารถนาของข้าถูกเติมเต็มข้าจะคืนนางให้เจ้าทันที อะไรอีก ลูกแก้วนั่น ลูกแก้วที่มีโลกใบเล็กอยู่ภายใน ภายในค่ายกลวิถีช่องว่างแปดทิศ ลูกแก้วที่มีโลกใบเล็กอยู่ภายในนั้น ข้าไม่เข้าใจที่เจ้ากล่าว พี่ฮาวา พี่ฮาวา เจ้ากล่าวออกไปมากเพียงใดกัน อย่าปิดบังเถอะ สหายน้อย นางได้บอกความลับทั้งหมดของเจ้าให้ข้ารู้แล้ว ตราบใดที่เจ้าตอบสนองความต้องการของข้า หากว่าในอนาคตเจ้าต้องการสิ่งใด ข้าอาจตอบแทนให้อย่างสาสม ข้าจะให้เจ้าได้อย่างไรในเมื่อข้าไม่มีสิ่งนั้น ดูเหมือนว่าหากไม่นำกระบี่จ่อคอ เจ้าจะไม่ยอมจำนนงั้นสินะ สหายน้อย ในเมื่อเจ้าไม่เต็มใจที่จะตอบสนองความต้องการของข้าแล้ว ข้าก็คงต้องปล่อยให้ศิษย์ของข้าทำตามปรารถนาของตนเองเสีย ขอบคุณอาจารย์ ช้าก่อน ช้าก่อน เหมือนข้าจะเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ามีของแบบนั้นอยู่ด้วย หากจำได้แล้วก็ส่งมันมาให้ข้าซะ แต่ความน่าเชื่อถือของเจ้าข้าไม่ค่อยเชื่อเจ้าสักเท่าไหร่ มั่นใจได้ หากมอบสิ่งนั้นให้ข้าแล้ว ข้าจะรักษาสัญญาหากข้าผิดสัญญา ขอให้อัศนีผ่ากลางผ่าลงกลางกับหม่อม เห็นแก่ว่าเจ้าเป็นผู้อาวุโสตำหนักเทพดาราหรอกนะ ข้าจะเชื่อใจเจ้าสักครั้ง ความผันผวนภายในนั้นรุนแรงมาก มันจะต้องเป็นลูกแก้วมิติลี้ลับแน่ ข้ากำลังจะได้รับมัน อาจารย์ต้องการลูกแก้วนี้มากเสียยิ่งกว่าป้ายเกาะมังกรอีก ต้นไม้อมตะนิรันดร์มันอยู่ มันจะต้องกลายเป็นของข้า นี่เป็นสิ่งที่ข้าได้มาจากสหาย ตอนนี้ข้าคงต้องมอบให้เจ้า ข้าหวังว่าเจ้าจะดูแลรักษามันอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องห่วง สมบัตินี่ข้าจะซ่อนมันเอาไว้เป็นอย่างดี สหายน้อย ตอนนี้สหายของข้า หากข้าเป็นสหาย งั้นข้ามีเรื่องจะขอ ข้าหวังว่าฮวาซิงซือจะสามารถออกจากการเป็นศิษย์ของเจ้าและมาใช้ชีวิตอย่างอิสระ แค่อาจารย์ไม่ฆ่านางก็มากพอแล้ว ยังจะต้องการให้นางเป็นอิสระอีก ผู้อาวุโสทาน ไม่มีอำนาจมากพอ อาจารย์ข้าไม่ได้จะหมายความว่าเช่นนั้น เรื่องนั้นข้าจะทำให้ จากนี้ไปฮวาชิงซือจะไม่ใช่ศิษย์ของข้าอีกต่อไป นางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าอีก เขาเป็นคนที่มีเหตุผล จึงขอสิ่งนี้ หากขออะไรง่ายๆ ข้าเกรงว่านั่นจะน่าสงสัย บอกกับข้าไปก็เท่านั้น ข้าอยากให้เจ้ากล่าวกับฮวาซิงซือด้วยตัวเอง คำขอของสหายน้อย ข้าต้องขออภัยที่ไม่สามารถทำให้ได้ เหมือนว่าปรมาจารย์ตระกูลกงจะแทรกแซงค่ายกลนี้ ห้องหนึ่งและค่ายกลตอนนี้ถูกแยกออกจากกัน เสียงของข้าไปไม่ถึงพวกเขา แล้วมันเกี่ยวอะไร โชคดีที่ข้าไม่ปล่อยให้ปรมาจารย์ตระกูลกงไปพบเขา มิเช่นนั้นอาจจะถูกประทับกระตุ้นหัวใจ เหมือนว่าการช่วยเหลือด้วยความบังเอิญนี้จะเป็นพรให้แก่ข้า ข้าทำให้ได้แน่ หากว่าสหายน้อยเติมเต็มปรารถนาของข้าเสียก่อน หวังว่าจะไม่กลับคำ ลูกแก้วลี้ลับ ไม่ใช่ หุ่นเชิดศิลา ฮ่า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  ให้ตายเถอะ ให้ข้าดื่มน้ำล้างเท้าตัวเองมันคงจะไม่ได้หรอก เจ้าหมาแก่ ตายเสียเถอะ อึก หยุดซะ มิเช่นนั้นข้าจะฆ่านาง หยุดนิ่ง นี่คือผลในสิ่งที่เจ้าทำไว้กับพี่ฮวา ผู้อาวุโสเป็นเช่นไรบ้าง ไม่เป็นไร แค่การบ่มเพาะถูกผนึกเท่านั้น สมแล้วที่เป็นเขตแดนจักรพรรดิเทวะขั้นที่สาม หน้าไม่อาย เจ้าเด็กน้อยกล้ามาทำกับข้าเช่นนี้ ให้ตายเถอะ อา หัวใจของนาง เจ็บปวด
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ True Money ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ